ใครจุดจุดจุดที่สุดทิ้งคนนั้นใครชอบแอบหลับมากที่สุด
เอ้าไม่มีใครชี้ชัดเพราะฉันไม่หลับ
ไม่มีใครเห็น
แป๊บนึงค่ะชี้คนที่ไม่อยู่ตรงนี้ได้ไหมคะ
ใครสามารถเต้นได้ตลอดเวลา
โอ้โห
เต้นให้ดูหน่อยหนึ่งท่อน
ใกล้เกินตรงนี้ใกล้มาก
ใครเป็นขวัญใจแม่ยกพ่อยก
เหมาเหมา ขนาดนั้นเลยเหรอ
รับเหมา ใครดื้อที่สุดในวง
คนนี้คนนี้เอางี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหมดเลย
แดนเซอร์หญิงใครเอวดีที่สุด
อุ้ย
อาโชว์หนึ่ง step ค่ะไม่เห็นน่ะ
โอ้โหสั่นสะเทือนมาก
ไอแดนเซอร์ชายใครเอวดีที่สุด หนึ่ง step ข้างหน้าเลยค่ะ ชัดไหมชัดไหม นอกจากลำไยแล้วใครร้องเพลงเพราะที่สุด
พี่น้องเร็ว
ห้าหกเจ็ดแปด
เมื่อกี้ต่ำจังวะ ตัวไหนคี
ที่อยู่อุดรตัวอยู่กรุงเทพครับ
จะบ้า อ่ะพอสุด นั่งรอเธอที่สมิลา โยกนี่ นานแล้ว ใครยังไม่มา
แล้วลำไยว่าใครตัวหอมที่สุด
อุ้ยทั้งหมด
เพราะว่าเราใช้
พอ